ชาวจีนจำนวน สี่สิบสอง คนถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ตม.จันทบุรี สภ.โป่งน้ำร้อน คุมตัวมาสอบสวน หลังเข้าจับกุมได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อน จากการตรวจสอบก็พบว่าคนจีน สี่สิบสอง คน มีหนังสือเดินทางเข้าราชอาณาจักรถูกต้อง สาม คน มีหนึ่งคนอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนด ส่วนอีก สามสิบแปด คนไม่มีหนังสือเดินทางค่ะ นอกจากนี้ยังตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ สองร้อยสิบห้า เครื่อง โน้ตบุ๊ก สิบเอ็ด เครื่อง เงินสด แปดแสนกว่าบาท แฟลชไดรฟ์ สี่ อัน ซิมการ์ดเมียนมา สิบ หมายเลข พันตำรวจเอก อัครพงศ์สุนทรวิพาท รองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดจันทบุรีระบุว่า จากการสอบสวนชาวจีนทั้ง สี่สิบสอง คน ไม่ค่อยให้ความร่วมมือในด้านข้อมูลเท่าไหร่นักค่ะ อ้างว่าเดินทางมาท่องเที่ยว แต่ก็ยอมรับว่าเตรียมเดินทางต่อไปยังประเทศกัมพูชาส่วนสาเหตุที่มีมือถือจำนวนมาก ชาวจีนกลุ่มนี้ก็อ้างว่าไม่ใช่มือถือของพวกเขาค่ะ ทั้งๆที่มือถือทั้งหมดนั้นอยู่ในห้องพักที่เช่าพักอยู่ เบื้องต้นทางสภ.โป่งน้ำร้อน ก็จะรีบดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ